คนเดินนี่ว่าเราก็กวนตีนกลับ
อ่า
มามาก็เลยเกิดการท้าทายระหว่างคนทำเพจผีกับเราด้วยเออมันก็ท้าทายกันไปเออมึงเดินคนเดียวตัวตัวกูไหมล่ะป่าช้าอะไรเงี้ย
เออ
เราบอกได้กูก็เดินได้แต่กูขอพกปืนไปด้วยตกใจกูยิงใครแกล้งกูยิงอย่างเงี้ยเออแล้วก็เถียงกันไปเถียงมา เราก็เลยว่าอ่ะ เลยคิดว่าเออกูทำเพจผีมั้งเลยหลอนนักใช่ไหม คือต้องพูดถ้าตามประวัติจริงนะ
ครับผม
ผมเปิดเพจผีมาคือกวนตีนเพจผี
ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเป็นแบบนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเลยคือเรา เปิดด้วยความโมโห เออ
อืม
เราก็เปิดมาเพื่อกวนตีนเพราะว่าทะเลาะกับที่เขาทำเงี้ยในในในสมัยนั้นนะเนาะเออแต่ทุกวันนี้ก็เป็นเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันแล้วเออมันเป็นสมัยนั้นสมัยที่เราเปิดมาเนี่ยเราก็กวน
ครับผม ครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกจังเงาะป่าพาตะลุยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสัมภาษณ์นะครับ เพจผี ที่เรียกได้ว่าตอนนี้มาแรงอันดับ อันดับหนึ่งได้เลย สำหรับเพจผีเพจนี้นะครับแล้วก็วันนี้เรามาเจอหัวหน้าแก๊งนะครับผมเฮียเจ๋งนะครับเฮียเจ๋งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับพี่
เฮียเจ๋งพิสูจน์ศาสตร์สองนะครับผม
จริงๆก็เป็นพิสูจน์ศาสตร์
มี พิสูจน์ศาสตร์
ใช่ครับผม
มีกี่เพจเฮีย
จริงมีพิสูจน์ศาสตร์พิสูจน์ศาสตร์สองผีหิ้วหวีผีเล่นผีอีปอบแดกดาก
โอ้โห อันนี้เวลาไลฟ์
ก็ไลฟ์วันละ คืนนึงก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ทุกเพจเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ครับผมก็วันนี้เรามีโอกาสนะครับผมมาพูดคุยกับเฮียเนาะก็ เห็น เฮียไลฟ์สดเนี่ยคนดูทีไลฟ์สดเนี่ยสองหมื่นสองหมื่นอัพ
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายๆ
มันก็ถ้าเป็นโลไหนแรงๆมันก็ขึ้นสองหมื่น
ขึ้นมาเองเลยเฮียขึ้น
ใช่ครับผม แล้วก็ปกติมันก็จะ หมื่นกว่าคนหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าแล้วแต่แล้วแต่ location
ไม่เหมือนผมไลฟ์นะพี่
หมื่นหกหมื่นเจ็ด
สิบคน สิบสองคน
พี่ก็พูด
ก็เลยวันนี้ก็เลย เจอเฮียตัวมันไปแล้วมาขอมานั่งพูดคุยกับเฮียหน่อยเฮียผมขอถามประวัติเฮียแล้วกัน
ครับผม
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยเป็นเด็กเลยเฮียยันจนมาเฮียมีเพจ ที่มันใหญ่โตขนาดนี้ได้เนี่ยเฮีย
คือเอาจริงๆเลยอะประวัติตั้งแต่เด็กเลยอะ
ใช่ คร่าวๆพอเฮียไม่ไม่ไม่ต้องหมดนะถ้าหมดนี่
อ๋อแล้วมันผมเล่าเป็นยาวเลยนะเป็นปีนะ
โอ้โหสองชั่วโมงก็ไม่จบ
<laughs> จริงๆเราก็เป็นเด็กทั่วไปคือบ้านบ้านเราอ่ะจริงๆมันก็พูดถึงมันก็เป็นสลัมมาแหละ
ครับ อืม
เราอยู่กรุงเทพ
ครับผม
คือมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบสิบเอ็ดขวบ แล้วก็อยู่มายาวจนถึงทุกวันเนี่ย มันก็ยี่ยี่สิบกว่าปีสามสิบนั่นแหละครับผมครับ
ยี่สิบกว่าปี
เราก็จะเป็นก็เรียกว่าเป็นเด็กถ้าเด็กอยู่ในกรุงเทพจริงๆหรืออยู่ในสลัมจริงอ่ะมันจะซนจะเล่นอะไรแผลงๆไปเรื่อย
ครับผม
ตามสไตล์แบบเขาเรียกว่าไม่ใช่ลูกผู้ดีคือเป็นเด็ก มีพ่อแม่ปล่อยอ่ะเออ นอนบ้านคนนู้นทีบ้านคนนี้ที
ก็คือ อะไรเขาเรียกอะไรบุฟเฟ่บุฟเฟ่
<laughs> คำไหนนอนนั่นบ้านเพื่อนนู่นบ้านเพื่อนนี่
<laughs> ครับผม
ครับผมเราก็เที่ยวเล่นไปเรื่อยครับผม
แล้วเฮียมาชื่นชอบ ในการหาผีได้ไงอ่ะ
จริงๆรายการผีเนี่ยผมไม่รู้จักเลย
ตอนทำได้ไงอ่ะ
ใช่จะมีเจ๊ปู
ครับ
เจ๊ปูเนี่ยก็ทำรายการผีมาก่อน แล้วนี้เราเราทำคลิปในเฟซผีพุ่งใต้อยู่แล้วอ่าแล้วเขาก็ติดตาม
อืม
ก็เลยเชิญเราไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ เราก็เลยได้ไปรู้จักอ๋อมันมีรายการผี
อ๋อ
อ่าแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดจะทำเพราะเราเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วไง
อ๋อ
ครั้งแรกนี่ไปบ้านบันไดแดง
จับได้เลยนะครั้งแรกเลยที่ไลฟ์ฮะ
ใช่ครั้งแรกที่เจ๊ปูชวนไปออกรายการเนี่ยบ้านบันไดแดง นั่นแหละครั้งแรกแล้วก็กลัวมากแล้วเขาทิ้งให้เราอยู่คนเดียวไง เออแล้วก็ตั้งกล้องไว้
อืม
ไม่ให้เรา แบบหลบออกจากเฟรมกล้องอ่ะ
ก็คือที่เราไปไลฟ์เนี่ยคือช่องช่องของเจ๊ปู
ใช่เขาเราเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม
ใช่พอเราไปแล้วเราเราก็ไม่รู้แล้วเราก็กลัว กลัวเราก็ต้องไปหาสูบบุหรี่เออก็เดินออกจากเฟรมกล้องไปเนี่ยแล้วเขาก็ย่องขึ้นมาแกล้งกันแต่เราเรากลัวผีอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อ แล้วมาพอหลังจากที่เราไปไลฟ์ของเจ๊ปูครั้งแรกนั้นนั่นคือเป็นจุดประเด็นเลยไหมฮะ
เอาเอาประวัติจริงไหม
ประวัติจริง
ประวัติประวัติจริงเลยไหม
ยังไงอะ
เล่าได้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> จริงๆพอคืนนั้นเราไลฟ์เสร็จแล้วอะเราก็ไม่รู้หรอก เขามีดราม่ากันระหว่างเพจผี
อ๋อ
อ่าเราก็ไม่รู้เรื่องเขาหรอกแต่ว่าในกรณีวันนั้นอ่ะเราเป็นคนเป็นแขกรับเชิญ
ครับ
เป็นแขกรับเชิญแล้วเราทำผีพุ่งใต้เราไม่เขาเรียกว่า ชอบกวนตีนคนอยู่แล้วอ่ะเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ
สไตล์
เพจนี้มาโจมตีเพจเจ๊ปูแล้วเราวันนั้นกูเป็นคนเดินนี่ว่ะเราก็กวนตีนกลับ
อ่า
มามาก็เลยเกิดการท้าทายระหว่างคนทำเพจผีกับเราด้วยเออมันก็ท้าทายกันไปเออมึงเดินคนเดียวตัวตัวกูไหมล่ะป่าช้าอะไรเงี้ย
เออ
เราบอกได้กูก็เดินได้แต่กูขอพกปืนไปด้วยตกใจกูยิงใครแกล้งกูยิงมา
<laughs>
เราก็เลยว่าอ่ะ เลยคิดว่าเออกูทำเพจผีมั้งเลยหลอนนักใช่ไหม คือต้องพูดถ้าตามประวัติจริงนะ
ครับผม
ผมเปิดเพจผีมาคือกวนตีนเพจผี
ไม่ได้ตั้งใจมาเป็นแบบนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเลยคือเรา เปิดด้วยความโมโห เออ
อืม
เราก็เปิดมาเพื่อกวนตีน เพราะว่าทะเลาะกับที่เขาทำเงี้ยในในในสมัยนั้นนะเนาะเออแต่ทุกวันนี้ก็เป็นเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันแล้วเออมันเป็นสมัยนั้นสมัยที่เราเปิดมาเนี่ยทำงานของเรามันกวนตีนมันก็ไปจริงๆแล้วมันกวนตีนกระทบไปทุกเพจอะจริงๆหลักๆหลายๆเพจเขาก็หมั่นไส้เรา
ครับผม ครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้ว
แต่เราก็ยังก็ยังทุกวันนี้ก็ยังกวนตีนอยู่
ก็ยังกวน
เราคือเราเราเราเสมอต้นเสมอปลาย
<laughs> ไม่
เริ่มกวนตีนทุกวันนี้ก็ยังกวนตีนอยู่
เอาเอาเอาหมด
ใช่
แล้วจำได้ไหมเฮียเพจครั้งแรกเลยสำหรับเพจเฮียเลยนะที่ไปเดินโล
นะฮะ โลแรก
โลแรกเลยในในในเพจเฮีย
อยู่แถวแถวแถวเส้นกาญจนา ภิเษกนี่แหละเป็นตึก โรงงานอะไรทักอย่างไหม้และคนงานตายนั่นคือครั้งแรก ครั้งแรกเลย อี พี แรก
อี พี แรกเลย
มีคนดูอยู่สามร้อยกว่าคนครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะเฮียสามร้อยกว่าคน
ใช่ใช่ เราก็ดีใจแล้ว
ครับผม
แต่เราไม่รู้หรอกว่าไอ้ความดีใจของการดูไลฟ์สดเนี่ยมันต้องขนาดไหนว่ามีคนดูขนาดไหนถึงจะเป็นแบบว่าเฮ้ยดีใจอ่ะแต่วันนั้นเราถือว่าเราเป็นครั้งแรกเราก็ดีใจแล้ว
อืม ครับผม
พอหลังจากวันนั้นปุ๊บก็เหลือร้อยกว่าห้าสิบกว่าคนหกสิบกว่าคนสี่สิบกว่าคน
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย
มันเป็นเพราะว่าเราเราเขาเรียกว่าเรายังไม่รู้
วิธีการเล่นหรืออะไร
เราเรายังไม่รู้ว่าเขาทำคือการทำงานพวกนี้มันต้องทำแบบไหนเพราะเราไม่รู้จักรายการผี
ครับ ครับ
เออเราไม่รู้การพูดการบรรยายหรือการจะทำยังไงให้มีคนเขา สนใจในขณะที่เราทำงาน เออเราก็ทำทำทำมาก็คนก็จะดูอยู่สี่สิบคนห้าสิบคนหกสิบคนอยู่เงี้ยหลักสิบ
ครับ
ก็ทำมาหลายเดือน แล้วก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้อยู่ดี <laughs> เพราะเราทำแบบสนุกไง
<laughs> ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
แล้วคิดว่ามันได้เงินไหมเนี่ย
เราไม่รู้ว่ารายได้ก็เขาทำเขาได้เงินกันยังไงวะกูออกไปกูยังต้องเติมน้ำมันกินข้าวเลยไม่ไปเอาเงินที่ไหนวะ
ครับ
เออเราก็ไม่รู้เราทำแบบไม่รู้มาหลายเดือนเหมือนกัน
ครับ ก็คือไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลย
ไปไลฟ์อย่างเดียว
ใช่แล้วเราก็ เราก็ไล่กวนตีนไปเรื่อยขนาดบ้านบันไดแดงทุกวันเนี้ย ถ้าไปดูมันจะเป็นทางม้าลายนะ
ครับผม
เราถ้าไปบ้านบันไดแดงตอนนี้มันจะเป็นทางม้าลายนะ
เพราะอะไรอ่ะ
ผมเป็นคนไทย
ไปกวนเขา
<laughs> บ้านบันไดม้าลาย
ไปกวนระหว่างที่
กวนตีน
ถ่ายทำนะ
ไม่เราก็ถ่ายเห็นแล้วว่าเรากวนตีนคือเราเริ่มมาจากกวนตีนไงเนี่ยก็พูดแบบแบบจริงๆอะนะเออเราก็เนี่ยทุกวันนี้เป็นทางม้าลายอยู่กับเป็นเป็นเราไทย
เป็นทางไม้ลายแล้ว
ใช่ใช่เป็นทางม้าลายเราก็ทำอยู่กันแหละ ก็เลยไม่รู้ว่ารายได้ต้องได้ยังไง และทำยังไงให้มีคนดูเราก็ยังไม่รู้เราก็แค่ทำทำความที่มันเป็นตัวเราเองอะ
ครับ
ในสมัยเด็กวัยรุ่นเราอยู่สลัมเรากวนตีนผงผางหรืออะไรเนี่ยเราก็เอาความสมัยนั้นมาใช้สมัยก่อนวัยรุ่นใช่ไหมมันจะมีพวกบ้านเก้าหลังวัชรพลบ้านล้อเกวียน คนสมัยนั้นมันไม่มีมันเป็นสมัยโทรศัพท์ก่อนสามสามหนึ่งศูนย์อีก
อืมไอ้รุ่นกระดูกหมา
คิดดูดิ ไอ้สาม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 หนึ่งศูนย์ว่าเก่าแล้วอันนี้
เก่ากว่า
เออ นะยุคนั้นน่ะมันก็จะฟังแต่รายการผี
ใช่
ในวิทยุ
แต่ก่อนนี่ไนตี้ช็อค
ใช่นั่นแหละทีนี้พอเราฟังปุ๊บโหสมัยนั้นนะวัชรพลน่ะบ้านผมอยู่รามอินทรากมแปดใช่ไหม
ครับผม
พอเรากินเหล้าเมาไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มวัยรุ่นเออก็ไฟฉายสีส้ม ตากบมันไม่มีหรอก แอล อี ดี สมัยเนี้ยเออ ก็ไปบ้านก้าวหลังไปบ้านล้อเกวียนแล้วก็วิ่งกระเจิงเล่นกันตามภาษาบ้านๆอืมเราก็เลยเอามาปรับใช้
บ้านๆวัยรุ่น
ว่านั่นกูก็เอาความเป็นตัวกูเองดีกว่าเล่น
มาเล่น
คำพูดคำจารายการผมจะพูดไม่เพราะอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าเพราะเราเอาความเป็นตัวเองเอาความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเนาะ
ครับ
จะไปดัดแต่งคำพูดทำไมเรา ทำแบบธรรมชาติ
ก็คือไม่หลอกคนดูใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็คำพูดคำจาด่ากวนตีนก็จะมีในรายการผมอะใครกวนตีนมาเราก็ด่ากลับเพราะว่ามึงด่าเขาเรียกว่าด่าให้มันรู้สึกว่าอย่าไปทำอย่างนี้กับใคร อืม
อืม
มันก็เลยเป็นสไตล์เรามาเป็นตัวเรามาตั้งแต่เริ่ม
ยันทุกวันนี้เลย
ก็ใช่ทุกวันนี้แต่มันจริงๆอะมันมันมันมีจุดให้เราเปลี่ยน
และ
เอ่อคือจริงๆแล้วตอนที่ผมทำคนดูอยู่สี่สิบคนห้าสิบคนเนี่ย มันมีอยู่คนนึงเขาทำรายการผีมาก่อนผมหลายปี
ครับ
น่าจะสองสามปี วันนั้นเขามา มาอยู่ในกองที่ผมถ่าย เออแล้วผมก็ขึ้นขึ้นตอนนั้นผมก็แต่งตัวเป็นนักเรียนญี่ปุ่น เล่นบ้าๆบอๆสไตล์ผมอะคนก็ดูอยู่ห้าสิบหกสิบคน ทีนี้ลูกน้องน้องอีกคนมันอยู่ข้างล่าง มันได้ยินคนที่ทำรายการผีคนเนี้ยทำมาสองสามปีแล้ว คือเราได้ยินสรรพคุณเขามาแล้วว่าเขาเขาเก่งเขาบรรยายเก่งทำให้คนติดเขามากเลยแต่ณตอนนั้นมีคนดูเขาอยู่แค่สองสามร้อยคน ประมาณนี้แหละแต่ก็คือในสรรพคุณในวงการเขา
ครับ
เขาเขาเขาคุยกันว่าคนเนี้ยมีฝีมือ
อืม
เขาก็คงจะเขาก็เลยพูดคำที่ว่าทำให้เรามีแรงฮึดขึ้นมา
เฮ็ดขึ้นมา
เขาบอกรายการผมอะว่า เล่นแบบเนี้ยทำแบบเนี้ย คนดูก็อยู่แค่นี้แหละ ก็คือห้าสิบหกสิบคน
เหมือนดูถูกเรา
เออ หลังจากนั้นผมก็เลยเอาคำเนี้ย มามาค้ำไว้ตลอด เออจนทุกวันเนี้ย มันก็เลย เติบโตได้
ครับผมตอนนี้ก็อันดับ ต้นๆแล้ว
เราก็ใช้นี่แหละใช้ใช้งานใช้เขาเรียกอะไรผลงานนี่แหละตบหน้าเข้าไป <laughs> ก็พูดตรงๆกันเลย
แล้วทุก ทุกวันนี้เขายังทำอยู่ไหม
เป็นปุ๋ยไปแล้ว
เป็นพูดแล้วเขาก็ยัง
หายสาบสูญไปแล้ว
ไม่ไม่เจอเลยนะ
ครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าก็ต้องขอบคุณเขา
อ่ะที่
เพราะจริงๆถ้าไม่มีคำนี้ของเขาเนี่ยผมเลิกทำไปแล้วเพราะหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะหารายได้ที่ไหน เพราะเราออกทุกวันเราต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับผม
location อีก location เนี่ยมันหายากการถ่ายรายการเนี่ย
ใช่ครับ
ตั้งแต่ทำเพจใหม่จริง location ผมอะผม ต้องต้องขอบคุณพี่กำไล พี่กำไรเซอร์เวย์เนี่ยแกให้ location ผมมาตั้งแต่สมัยผมทำเพจใหม่ๆจนทุกวันนี้ก็ยังอาศัย location แกอยู่
ก็ยังขอ
ใช่เหมือนการรู้จักรายการผี ทำให้เรามาทำรายการผีได้ก็เจปู
ครับผม
อ่ามี location ถ่ายได้จริงๆก็เป็นพี่กำไร
พี่กำไร
ใช่ ที่เหลือเราใช้ <coughs> ประสบการณ์และใช้หัวเราเองมาอันไหนไม่ดีปรับแต่งอันไหนไม่ดีปรับแต่งปรับแต่งตีมันกลมกล่อม
อืมจนตอนจน
อ่า แล้วก็แค่ตั้งใจมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราชอบ
ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ถ้า ถ้าทุกวันเนี้ยมันก็หลักๆเลยอย่างถ้าอย่างไม่ยังต่ำๆเลยอะแปดพันกว่าคนช่วงหนึ่งทุ่ม
ช่วงหนึ่งทุ่ม
อ่าแปดพันกว่าคนเจ็ดพันกว่าคนช่วงหนึ่งทุ่มถ้าช่วงสองทุ่มก็จะ ทุกวันนี้มันก็หมื่นกว่า
ครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามแล้วแต่ location ถ้า location ดีหน่อยก็หมื่นหกหมื่นเจ็ดดีดสองหมื่น เพจสามทุ่มก็หมื่น up แล้วก็เพจสี่ทุ่มก็มีบ้างถ้า location เด็ดก็ดีดเข้าแปดเก้าพันหมื่นนึงถ้าไม่ไม่เด็ดก็จะอยู่ห้าพันกว่าหกพันคนดูไลฟ์สดครับผม
อืม ก็ถือว่าเยอะ
ครับ มันถ้าถามว่าเยอะไหมสำหรับเราอ่ะ ถ้าสำหรับเราอะนะ มันก็ เราก็ถามว่าเราก็ทำงานเราก็ดีอะที่มีคนมาดูอย่างนี้เราทุกวันถามว่าคนทำงานรายการก็อยากให้มีคนดูเยอะ
ใช่ครับ
พอเรามีเยอะอย่างนี้เราก็อยากได้เยอะกว่านั้นแต่บางครั้งเราก็ต้องพึงพอใจในสิ่งที่
ที่
ที่เขาไม่ทิ้งเราดีกว่า
<laughs> ที่เขา
เอออย่างน้อยแปดเก้าพันคนทุกค่ำคืนเขาไม่ทิ้งเราแน่ๆเพราะเราเราจะบอกกับพี่ๆเพื่อนคนดูเราทุกคนว่า
ยังอยู่กับเราตลอด
ผมใช้ใจทำงานนะครับเวลาดูผมอย่าใช้แต่ตาดูให้ใช้ใจดูเพราะ ผีอ่ะมันมีอยู่แล้วคนเชื่อกับคนไม่เชื่อมันมี นึกออกปะ
ครับผม
คนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มีแต่ถ้าผมเป็นคนไทยไงพระพุทธเจ้าเขาก็สอนแล้วว่าวิญญาณเนี่ยมันมีอยู่จริงมันคือตัวรู้สึก
ครับ
วิญญาณมันมีอยู่แล้วเหมือนกับอย่างพระอาจารย์ผมสอนนะวันพรุ่งนี้มีไหม
มีครับ
พี่เห็นปะ
ไม่เห็น
เหมือนกับผีแหละมีแต่เราไม่เห็น
<laughs> เราไม่เห็น
เออนั่นแหละครับผมครับเราก็เลยให้ให้อย่าไปยึดหลัก ว่าจะต้อง ว่าเขาเรียกว่ามาดูรายการอะไรแล้วให้ดูแล้วให้เกิดมีความสุขมีรอยยิ้มก่อนหลับก่อนนอนอย่าไปดูแล้วเครียดคือเครียดแบบว่าเฮ้ยกูไม่เห็นผีแล้วให้กูเห็นแล้วแต่กูเห็นไม่ทันนะมึงช้าหน่อยดิมึงอย่าโวยวายกูไม่ได้ยินเสียงผีเลยพวกนี้ดูแล้วเครียด อืมพวกนี้เขาไม่ได้ใช้ ไม่ดี
ลบลบทุกวันไหมพี่กับกับคนพวกเนี้ย
ฮะ คือแต่ก่อนลบเดี๋ยวนี้ปล่อยแล้วเพราะเราเราเราจะมองคนที่ว่าถ้าคนเขาใช้ใจดูอ่ะเขาจะไม่มานั่งซีเรียสตรงนี้เขาจะมองเห็นว่าไอ้คนเนี้ยเนี่ยที่มันทำรายการอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อยากให้เราเห็นผีหรือเชื่อว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริงหรอกหลักๆมันต้องการให้เราหัวเราะและยิ้มมีความสุขเหนื่อยงานเหนื่อยครอบครัวเหนื่อยหลายๆอย่างที่ออกประจนภัยทั้งวันมาแล้ว
ครับผม
ถึงเวลากลับเข้าบ้านหนึ่งทุ่มเอาความสุขให้ตัวเองคนฉลาดเขาจะเลือกความสุข
มามาดูพอผ่อนคลาย
เออใช่ ถ้าอย่างในรายการผมจะพูดตอนเปิดรายการอยู่แล้วแต่ไม่รู้รายการพี่พูดได้
พูดได้
คนฉลาดเขาจะเลือกเก็บเกี่ยวความสุขเข้าตัวเองแต่ถ้าคนโง่เนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวความเครียด
ครับผม ครับ เข้าตัวเอง <laughs> แล้ว
อ่าใช่ เออ
ณตอนนี้เนี่ยทีมงานมีเยอะไหมเนี่ยทีมงาน
ก็มีไอ้คิม
<coughs> น้องคิม
<laughs> มีสองคนแล้วก็มีนี่แหละนานาตั้ง
นาตั้ง
ยายทีนั่นแหละกับตาบีพี่บีมา
พี่บีเข้ามาร่วม
มา มาอยู่แต่จริงๆอ่ะคือจริงๆก็มาอยู่กันด้วยน่าจะเป็นเขาเรียกว่า บุญกรรมมันร่วมกันมั้งเพราะว่าเพจผมอ่ะ
ครับผม
ถ้าถ้าทำมาตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ผมไม่ได้สุงสิงกับใคร
ครับ
เราเราไม่ไปคุกคีกับใครเป็นหลักเป็นไม่มาอยู่ด้วยกันแบบนี้อันนี้เป็นทีมแรกที่มาอยู่ด้วย
ทีมแรกที่มาอยู่ด้วยครับผม
ใช่ เพราะเราจะอยู่สันโดษ
ครับ ครับผมก็งงอยู่ว่าอยู่ดีๆนะตั้งมาอยู่ได้ไงนึกว่าแบบ
เพราะว่าเราเรารักสันโดษแล้วเราไม่ชอบไม่ชอบวุ่นวาย
นึกว่าเฮียเฮียไปไปเก็บเด็กมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โหแสดงว่าเกิดแล้วแก่เลย
<laughs> โอเคก็
เพราะอะไรอ่ะอันนี้ได้ยัง
เอาได้แล้วพี่เอาแล้วแล้วแล้วมีอะไรจะบอกอีกไหมเนี่ย
อ่ะ อ๋อ ก็เวลาดูรายการผีผมครับอยากให้เลือกดูดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความผ่อนคลาย ไอ้คนเชื่อว่าผีมีจริงเขาก็ชอบไอ้คนไม่เชื่อ เราไม่เราเราไม่เชื่อเรื่องผีแล้วเราเลือกดูความหลอนความฮาความเหมือนเรานั่งดูหนังหนึ่งเรื่อง
ครับ
อ่าเพราะเจตนารมณ์ผมแค่ว่า คิดว่ากูทำรายการผีเนี่ยกูจะทำไงให้มาตี มาตีละครหลังข่าววะ มันก็ไม่ต่างกันอยู่ที่ว่าคนเลือกเสพมากกว่า
ว่าจะเสพแบบไหน
มันหมดสมัยแล้วที่ว่าจะต้องมา ประชนภัยกับผีหรือแบบต้อง <laughs> มันไร้สาระ มันยุค ห้าจี แล้วทุกวันนี้ผีมันอาจจะไปแต่งตัวทำหน้าทำผมก็ได้
ครับผม ไม่ใช่
เออจริงๆคือมันต้องล้างสมองตรงนั้นไปและมาดูเพื่อความบันเทิงดีกว่า
<laughs> ครับ
มันถึงจะมีความสุขนะ
ครับผมครับก็วันนี้ก็
ขอขอแบบโลเด็ดๆเลยค่ะที่แบบประทับใจมากไปแล้วเหมือนมีความชื่นชอบเนี่ยมีไหม
เอา
ขอขอตบท้ายได้ไหม
เออ
มีไหม
ถ้า พูดถึงโลเด็ดๆใช่ไหมถ้าเด็ดถ้าณตอนนี้ก็เป็นโลปอบยายเมียน
ปอบยายเมียน
ใช่เป็นโลที่เด็ดมาก แล้วก็แต่ถ้าโลอื่นๆถ้าตัดปอบยายเมียนไปเนี่ยผมเป็นคนชอบเดินโลป่าโลเขา
อืม
จะไม่คือจริงๆเป็นคนชอบประจนภัยไงเลยชอบโลที่มันเป็นถ้ำเป็นป่าเป็นเขาอะไรที่มันลึกลับอะยิ่งไปเกี่ยวกับสมบัติหรือสถานที่โบราณเนี่ย อันเนี้ยมันทำให้เราใจเราชอบค้นหา
ครับผม
อันเนี้ยมันจะ มันมีความสุขเวลาทำงาน ใช่แล้วโลไหนที่แบบ ที่มันแบบลึกลับเนี่ยมันสนุกเวลามันเจออะไรขึ้นมาเจออะไรตกใจอ่ะ เรา เราเป็นเพจที่ว่าวิ่งหนีผียังไงให้คนดู ผมไม่สนใจเราก็จะวิ่งจะโวยวายไม่ได้สนใจว่าจะต้องเงียบให้เขาฟังหรือจะต้องอยู่เฉยๆให้เขาดูไม่ถ้าอยากดูชัดๆมาถ่ายเอง
วิ่งเลย
เออก็คนน่ะคือ
<laughs> เจอก็วิ่ง
คนเจอผีตามหลักธรรมชาติมึงอยู่นิ่งได้มึงก็ไม่ใช่คนแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ
อืม
ธรรมชาติ
ครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียเจ๋งมากครับเพราะว่า
ครับผม
กว่าจะเจอตัวเป็นๆได้เนี่ยโห ลำบากมาก เพราะว่า เฮียไม่ว่าง
ว่าผมปกติผมวันๆเนี่ยไม่มันไม่ได้ทำอะไรไงคือหา
อืม
location ตกเย็นก็ไปถ่ายรายการกลับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนอนตื่นเช้าก็หา location วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
นอนสาวตื่นหาโลอีกไหม <laughs> คนทำงานเนี่ยเพราะเพราะอย่างเฮียเฮียไม่ได้หาล่วงหน้าอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่งว่าจะต้อง
มันไม่ได้ไปไหนอะ หา หาชั่วโมงต่อชั่วโมง จริง
บางทีบางบางทีก็ ไปเจอโลแล้วเล่นไม่ได้ก็ต้องสับเปลี่ยนโลใหม่อีกครับผมก็นี่แหละครับชีวิตคนที่ทำเพจเพจผีลำบาก
ๆใช่ใช่ ทำเพจผี
ไม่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 ได้ว่าสบายครับผม
ไม่ใช่สบายนะจริงๆใครที่ดูรายการผีทุกรายการจริงๆทุกรายการทุกเพจน่าติดตามหมด
ครับ
อยู่ที่เราเลือกว่าเราชอบแนวทางเขาแบบไหน เพราะแต่ละคนแต่ละความรู้สึกการทำงานของแต่ละเพจอ่ะเขาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ที่คนดูชอบแบบไหนมากกว่าและทุกคนน่ะเขา ไม่ใช่สบายกันเดินทางร้อยสองร้อยโล
ครับ
ต้องอดหลับอดนอนต้องไปเจออะไรที่มันแปลกสถานที่อันตรายมั่งงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรหลายๆอย่างเขาลำบากกันดังนั้นแล้วเวลาเข้าไปดูไปให้กำลังใจกันอย่าไปเกรียนเลย
อืม
จริงๆเกรียนไม่ดี
ครับผม
เวลาเขาฟ้องขึ้นมามันไม่คุ้มไปขายข้าวแม่มาประกันอีก
ไม่คุ้ม ก่อนก่อนจะเกรียนดูเงินในกระเป๋าก่อน
ใช่
ครับผม <laughs> โอโอเคก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียนะครับ
ครับผม
ที่ ให้เสียสละเวลานะครับอันมีค่า <laughs> มามาเล่า ประสบการณ์ให้ฟังนะครับก็ก่อนจากไปก็ฝากช่องนะครับเงาะป่าพาตะลุยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูนะครับเข้าไปดูได้ที่ช่อง พิสูจน์ศาสตร์
ช่องพิสูจน์ศาสตร์แล้วก็เลขสอง
เลขสอง
ผีหิ้วหวี
ผีหวี
ผีเล่นผีเลขสอง
ผี
อ่าอีปอบแดกดาก
อีปอแดดัก
ครับผมที่เราจะไล่ประจำทุกวัน
ประจำทุกวันทั้งหมดกี่เพจเนี่ย
จริงๆอ่ะมันมีอยู่สี่เพจแต่เราจะต้องเปิดเพจสำรองไว้
สี่เพจ อืม
เผื่อมันติดขัดหรือมีอะไรเงี้ย
ก็เอาเพจนี้มาได้แต่โดยปกติแล้วก็ทุกวันก็จะคือไลฟ์สี่เพจ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ครับผมทุกวันก็เพื่อฝากเพื่อนๆเข้าไปชมเข้าไปรับฟังได้นะครับแต่อย่าไปเกียร์นะ ผมบอกไว้เลยเฮียเอาจริง <laughs> โอเควันนี้ก็ขอบคุณเฮียเจ๋งมากๆเลยครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่โกครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ